คิงบวก A 9,600 9,600แล้วฟรีมา1มา2มา3ดอก4มาหรือเปล่าดอก4มาหรือเปล่าดอก4ดอก4มาโอ้จัดฟรีในฟรีอีกแล้วครับผม 4,300
คำเตือน วิดีโอนี้จัดเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้มีอายุไม่เกิน 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
กราบสวัสดีนะวันนี้อยู่ผมไข่หวานอีกเช่นเคยนะวันนี้เราอยู่ในเกมแมวครับผมจัดทุนไปฮะ326ครับผมเดี๋ยวในวันนี้เราจะมาจัดกันสักตาละ20นะแต่ก่อนอื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติ่งหูติ่งแมวคอมเมนต์กันเข้ามาเยอะเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับไปกันเลยดีครับผมวันนี้ฮะพี่แมวของเราจัดมาฟรีมา1ก่อนเลยฮะฟรีมา1โอ้โหแล้วกองมาคิวก็มา 2.00 ไปก่อนครับผมเจมาอีก 3.00 ไปเลยครับยาวๆเลย 25.00 ก็มาครับกองมา2ครับ กองมา2 Y มา1ฟรีมา1ฟรีมา1จัดไปครับซูชิมาหรือเปล่าซูชิมาหรือเปล่าซูชิไม่มา10มาก่อนเลยก็บวก Y ไปคูณ4ไปก่อนนะฮะโอ้ย264 264เอา A มาอีก A มาอีก 96.00 โอ้โหพัดมาบวก J ครับบวก Y 2,800 2,800แล้วฟรีมา1มา2โอ้โหเอาแล้วอันนี้ไปดิครับยาวๆเลยฮะ จัดกันไปอย่างนี้ครับผมโอ้โหตึงจะจัดตึงๆอย่างครับผมโอ้ยเอาแล้วตาขาวไม่มีตาดำแล้วครับผมจัดอย่างนี้เอาแล้วฮะตาเหลือกครับผมตาเหลือกกันเลยนะ800ไปแล้วครับผม800 800ไปแล้วครับผมโอ้โหเอาแล้วตอนนี้900ไปแล้วครับ900ทะลุ 3,200 ไปก่อน 3,200 โอ้โหเอาแล้วตอนนี้ไปครับต่อเนื่องกันไปยาวๆโอ้โหจัดไปเลยฮะสุดซอยครับรอเลยครับวัยรุ่นไปต่อเลยฮะตาละ400ไปเลยครับผม ฟรีมา1ฟรีมา1มา2กองมา1โอ้โหเอาแล้วจัดกันมาอย่างนี้ เอาละเจ้าแมวจัดหนักจัดเต็งจัดตึงครับผมโอ้โห เอาละฮะฟรีมา1มา2มา3ดอก4มาหรือเปล่าดอก4โอ้โหดอก4ดอก5มาเลย4 5มาเลยครับผมโอ้โหฟรี12ไปดิครับผมยาวๆเลยฮะเจ้าแมวของเราฮะจัดตึงจัดตึงจัดหนักอีกแล้วครับผมไปดิฮะยาวๆครับผมโอ้โหแล้วตอนนี้ เจมาคูณ6เจมาคูณ6ก่อนเลยฮะคูณ6 480 4,800ก็มาคูณ8โอ้โหฟรีเหลืออีก10รัวๆเลยฮะตอนนี้5,200 5,200ก็มา5,200ก็มาจัดไปเจมาอีกเจมาอีก480 480คูณ8คิงเข้ามา640ฟรีเหลือ90มาบวก Y โอ้โห2,500 2,500รัวๆเลยครับผม2,500โอ้โห3,600ก็มาจัดกันไปอย่างนี้อีกแล้วโอ้โหเอาแล้วตอนนี้รัวๆไปเลยครับผมซูชิห่อสาหร่ายมาอีกห่อสาหร่ายมาอีก1,200 1,200คูณ10ไปก่อนคูณ12ไปก่อนเลยฮะตอนนี้ยาวๆครับผมฟรีเหลืออีก6คิงมา3,900 3,800โอ้โห1,200 16,000ไปเลยโอ้โหเอาแล้วครับผมตอนนี้คูณ14คูณ14ไปครับผมโอ้โหไปแล้วยาวๆแล้วตอนนี้เจ้าแมวของเราจัดมาจัดหนักจัดเต็มจัดตึงเอาฟรีมา1มา2อีก ฟรีมา1มา2อีก 3,000 4,000 ไปแล้ว 5,000 6,000 7,000 ไปเลย 8,000 ทะลุ 9,000 ไปแล้วครับผมโอ้โหเอาแล้วนี้ 11,000 12,000 14,000 14,000 15,000โอ้โห 15,000 ไปดิครับรัวๆ 16,000 17,000หรือเปล่า 17,000 ทะลุ 18,000 ไปแล้วครับผมโอ้โหเอาแล้วตอนนี้ไปครับจัดหนักจัดเต็มจัดตึงครับผม 19,000 ทะลุ 20,000 ไปเลยครับผมโอ้โหเอาแล้วฮะตอนนี้ไปดิครับจัดหนักจัดเต็มจัดตึงนะฮะโอ้โห 23,000 ไปครับผม 23,000 และฟรีเหลืออีก6ครับผมฟรีเหลืออีก6ครับผมจัดไปรัวๆนะเจ้าแมวของเราเจ้าแมวของเราคูณ14ไปก่อนเบาๆเบาๆเอาห่อสาลายมาคูณ18 4,300 4,300ฟรีมา1ฟรีมา1กองมา1โอ้โหเอาแล้วตอนนี้ไปดิครับคิงมาหรือเปล่าคิงมา480โอ้โห 8,500 8,500 A ก็มา 12,000โอ้โหเอาแล้วฮะตอนนี้ 12,000ก็มาโอ้โหจัดกันไปครับจัดหนักจัดเต็มจัดตึงอีกแล้วครับพี่แมวของเราครับผมโอ้โห7 21,000ไปเลยครับ 21,000โอ้โหเอาแล้วฮะตอนนี้คูณ18ฟรีเหลืออีก3ฟรีเหลืออีก3จัดไปคูณ22เจ้าแมวของเราจัดมาอย่างนี้จัดมาอย่างนี้โหห่อสาลายมาอีกแล้วคูณ24 120 2,800ก็มารัวๆ10มาอีก10มา960คูณ24คิงบวก A 9,600 9,600แล้วฟรีมา1มา2มา3ดอก4มาหรือเปล่าดอก4มาหรือเปล่าดอก4ดอก4มาโอ้จัดฟรีในฟรีอีกแล้วครับผม 4,300ไปดิฮะ ฟรี12ฟรี2โอ้โห 17,000ไปเลยฮะ 17,000โอ้โหเอาแล้วทีนี้คูณเนี้ยคูณ24ไปก่อนคูณ26ไปก่อนครับผมโอ้โหจัดมาอย่างนี้ก็รัวๆไปเลยฮะฟรีเหลือ10 J มา 14,000อีกโอ้โห 14,000บวกมา 93,000แล้วตอนนี้32คูณ32ไปก่อน คูณ32โอ้โหไปดิครับ 33,000จัดมานะดอกตะละไม้นะบวกมาแสนกว่าแล้วตอนนี้โอ้โหจัดกันไปยาวๆจัดกันไปยาวๆครับผมเอาละฮะห่อสาลายมาโอ้โห 136,800ไปเลยครับผมโอ้โหเอาละครับตอนนี้ 200,000 กว่า 200,000 กว่าโอ้โหฟรีเหลือ6ฟรีเหลือ6จัดไปคูณ40เจ้าแมวของเราคูณ42คูณ12ห่อสาลายมาอีก 30,000โอ้โหแต่ละดอกแต่ละไม้ตึงจะจัดตึงๆครับผมโอ้โหเอาละ 32,000 32,000ไปนะฮะฟรีเหลืออีก4ฟรีเหลืออีก4คูณ44ไปก่อนคูณ44โอ้โหเอาละตอนนี้ไปดิครับฟรีครั้งสุดท้ายฟรีครั้งสุดท้ายจัดมายังไงคูณโอ้โหคูณ52 8,300 8,300โอ้โห 8,300แล้วฟรีครั้งสุดท้ายของเราโอ้โหจัดมาอย่างนี้เอาแล้วครับผมตอนนี้ไปดิครับคูณ54คูณ54โอ้โห เอาละฮะไปครับผมจัดกันไปอย่างนี้ฮะรัวๆกันไปเลยครับรัวๆกันไปเลยครับโอ้โห 280,000โอ้โห ตึงจัดวันนี้สำหรับวันนี้นะฮะบวกมา 290,000นะครับผมวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ